Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ FIFA Bubble Channel นะวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการยิงฟรีคิกแบบใหม่ฮะซึ่งปกติก็คือแค่ยิงเข้าไปใช่ไหมอันนี้ครับเราจะเขี่ยให้เพื่อนคนข้างๆยิงนะ มีคนถามเทคนิคเยอะมากครับแล้วก็ความจริงมีคนทำใน YouTube เยอะแล้วนะแต่วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนบ้างแล้วกันนะโอเคผมเลือกมุมเสร็จแล้วขั้นแรกครับให้เพื่อนๆนะมองไปที่ขวาบนนะครับ RT เนี่ยคือเปลี่ยนตัวผู้เล่นใช่ไหมผมขอสอนแบบจอยก่อนนะ IRT เนี่ยคือเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมส่วน LT คือเรียกนักเตะตัวที่2ครับอ่ะกด LT RB เนี่ยคือเพิ่มนักเตะตัวที่3อ่ะกดไป RB อันนี้คือสอนแบบการเรียกตัวผู้เล่นเพิ่มมาก่อนนะโอเคเดี๋ยวมันจะนานไปผมขอเคลียร์บอลไปก่อน โอเคนะฮะมา ตานี้ครับเดี๋ยวเราจะลองยิงกันดูนะให้กด LT เรียกนักเตะตัวที่2มา ปุ๊บถ้าเราจะควบคุมในตัวนักเตะตัวที่2เนี่ยเราต้องกด LT ค้างเอาไว้ครับ LT ค้างไว้เลยนะ และทีนี้ปุ๊บเราจะส่งให้เพื่อนคนข้างๆยิงด้วยวิธีไหนจะมีทั้งหมด2แบบครับคือกด X กับกด A นะ กด X จะเป็นการตักบอลครับดูนะ กด X นิดเดียวพอครับนะตักให้ไมคอนยิงครับจะเป็นแบบนี้นะส่วนอีกแบบหนึ่งครับอ่ะกด LT เรียกขึ้นมาก่อนแล้วกด LT ค้างเอาไว้ครับเป็นการควบคุมนักเตะตัวที่2และให้เพื่อนๆนะฮะกด A ครับมันจะเป็นการไหลบอลแบบเลี่ยๆพื้นให้นะอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะสำหรับการยิงนะก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะเดี๋ยวผมจะสอนมุมอื่นด้วยแล้วกันครับด้านนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถตักให้ไลอันกิกยิงได้นะเพราะว่าไลอันกิกเนี่ยจะยืนในจุดที่สามารถยิงได้ครับอ่ะเรียกนักเตะตัวที่2ขึ้นมากด LT ค้างเอาไว้ครับแล้วกด X เบาๆนะเพื่อให้ไลอันกิกเป็นคนยิงครับ พอได้กดแรงเนี่ยนักเตะตัวด้านหลังมันจะเป็นคนมายิงนะอ่ะกดเบาๆนิดนึงเห็นนะกิกได้ยิงครับแล้วก็ยิงไปนะแต่ว่ามันติดแค่นั้นเอง <laughs> โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยกด X แรงครับมันจะตักเยอะนะดูนะกดไปครึ่งหลอดเห็นปะมันจะตักสูงมากครับมันก็เลยจะทำให้ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นคนยิงนะแต่ถ้าเกิดว่าตักเบาๆเนี่ยตัวใกล้ๆก็จะได้ยิงครับมามุมนี้ก็ยิงได้นะฮะไม่ใช่ยิงไม่ได้นะ ตักให้ไลอันกิกยิงอื้อ โอ้โห ไปไกลเลยฮะเพราะว่าเมื่อกี้ใช้เท้าขวานะไลอันกิกแม่งถนัดซ้ายไง โอเคครับเดี๋ยวมาดูแบบคีย์บอร์ดกันบ้างนะคีย์บอร์ดครับจากที่เมื่อกี้เป็น LT ใช่ไหมในคีย์บอร์ดมันจะเขียนว่า C กับ C ก็คือตัว Z นั่นเองซึ่งผมไม่เคยใช้คีย์บอร์ดนะแต่ผมจะทำตามที่มันเขียนเอาไว้ครับคือกด C หนึ่งทีเพื่อเรียกตัวที่2ขึ้นมาเห็นไหม แล้วก็กดตัว C ค้างเอาไว้ครับแล้วคือตัวเปิดบอลจะเป็น A ใช่ไหมอ่ะกด A เบาๆครับโจ๊ะ เห็นนะให้ไลอันกิกยิงครับ เนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวลองคีย์บอร์ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็แค่มันจะมีแผงควบคุมอยู่ตรงด้านขวาบอกอยู่แล้วครับว่าต้องกดปุ่มอะไรนะสมมุติผมจะกดปุ่ม Z อ่ะเห็นปะเรียกตัวที่3มากดปุ่ม C เรียกตัวที่2มา เอาลองเอา Z ตักบ้างดีกว่าก็กด Z แล้วก็กด A นะอย่างนี้ครับเห็นนะไมคอนจะตักขึ้นมาอย่างนี้ครับเป็นการเปิดให้ตัวข้างหน้าเข้าไปยิงแบบนี้ฮะ ก็เป็นเทคนิคนึงนะที่ดีเหมือนกันนะสำหรับกองหน้าให้แบบเข้าไปโฉบยิงอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็เพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้ก็รู้เทคนิคการใช้แล้วก็ลองไปพลิกแพลงดูแล้วกันนะ มันมีเทคนิคอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะกด C ค้างแล้วกด A สักครึ่งหลอด มันจะตักสูงหน่อย เห็นนะ ไมคอนจะเป็นคนยิงครับ แบบนี้นะ อันนี้ยิงออกเพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดนะ <laughs> ผมกะน้ำหนักไม่ถูกครับ ก็โอเคครับ วิธีก็คงมีแค่นี้นะสำหรับวันนี้ฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันนิดนึงนะ ผมเก็บรวบรวมภาพไว้นิดหน่อยฮะสำหรับการลง ranking จริงๆเลยนะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.